เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณสมชายลีลาน้อยลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์น้ำที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช คลองคูพายถนนพัฒนาการคูขวางแล้วก็ที่อีกจุดหนึ่งสำนักงานชลประทานที่สิบห้ามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งผลักดันน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เนี่ยจริงๆนครศรีธรรมราชฝนหยุดตกแล้วแต่น้ำมันยังหลากจากเทือกเขาหลวงลงมาคาดว่าถ้าช่วงนี้แล้วฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกเดี๋ยวน้ำจะค่อยๆลดระดับลงเหมือนปกติคือมาไวไปไวส่วนสถานการณ์โดยรวมของจังหวัดตอนนี้มีคนได้รับผลกระทบแล้วกว่า สองแสนแปดหมื่น คนใน สิบสอง อำเภอ เมื่อคืนนี้รู้สึกจะมีอุบัติเหตุเป็นรถไฟชนคนเดินเท้าด้วยนะครับที่หมู่สามตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ทุลักทุเลกันเวลาจะเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเพราะน้ำมันก็ท่วม ต้องช่วยกันหามอย่างเงี้ยแล้วก็เดินลุยน้ำกัน นะนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูล ขยับไปดูที่พัทลุงกันหน่อยเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับคุณสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงปฏิบัติราชการ แทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำ พื้นที่ถูกน้ำท่วมเหมือนกันโดยเฉพาะไปดูตามฝาย ที่กั้นน้ำที่ไหลจากภูเขาบรรทัดอย่างเช่นฝายพญาหงส์อยู่ที่ตำบลชรัตอำเภอกงหรากับฝายท่าแนะที่ตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพต น้ำท่วมฝายสูงทั้งสองแห่ง แล้วน้ำก็ทะลักเข้าท่วมผิวการจราจรเส้นทางสายควนขนุนอำเภอศรีบรรพตระยะทางประมาณสามร้อยเมตรจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับรับน้ำจากคลองในพื้นที่หลายคลองทำให้ระดับน้ำสูงกว่าปกติบ้านเรือนสองข้างถนนถูกน้ำท่วมเกือบร้อยหลังคาเรือนรถเล็กตอนนี้ผ่านไม่ได้แล้ว หลังจากการลงพื้นที่ทางรักษาราชการแทนผู้ว่าพัทลุงได้กำชับให้ทุกอำเภอจัดชุดปฏิบัติการช่วยเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมน้ำกำชับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งเปิดทางน้ำดูมันมีอะไรไปกีดขวางทางน้ำไม่ให้เอาออกแล้วก็เตรียมจุดอพยพถ้ามันมีสถานการณ์รุนแรงขึ้นต้องหาจุดที่ประชาชนไปพักอยู่ได้ที่สุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจปภนำอาหารน้ำดื่มลุยน้ำท่วมเข้าไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและพระที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากก็นั่งเรือเอาของลงเรือนั่งกันไปหาเคาะประตูบ้านให้เขา ปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ภาคใต้คุณผู้ชมช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา วัดล่าสุดช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาที่สถานีบ้านในทับตำบลพรหมโลกอำเภอพรหมคีรีนครศรีธรรมราชฝนตกลงมามากถึง สี่ร้อยสี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร รองลงมาสถานีบ้านห้วยไม้แก่นตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูล อันนี้อันดับที่สองสูง สี่ร้อยสิบจุดห้า มิลลิเมตรนี่คือปริมาณน้ำ อันดับที่สามปริมาณน้ำฝนที่สถานีสะพานข้ามคลองระโนด ตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาวัดได้ สี่ร้อยจุดแปด มิลลิเมตร หลังจากนั้นไปอันดับที่สี่ถึงยี่สิบคุณผู้ชมอยู่ในนครศรีธรรมราชทั้งนั้นเลยแล้วแต่ละที่ก็มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตรทั้งหมดที่เหลือก็จะไปกระจายตกอยู่แถวสงขลาบ้างพัทลุงบ้างตรังบ้าง ซึ่งจะทำให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่นครศรีธรรมราชน่าจะยังคงวิกฤตแบบนี้ต่อไปอีกช่วงวันสองวันนี้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ